ครับรถเรามีติดหน่อยนึงแต่ว่ายังสู้ไหวนะ เพื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ แต่ว่า จี พี เอส เดิมเนี่ยจะให้เราวิ่งมาทางนี้มาทางห้วยขนุนแล้วก็ซี่แบซี่แบแล้วก็ต้องมาแม่ตื่นมันจะเป็นทางชาวบ้านอย่างนี้แหละคิดว่ามันก็น่าจะเป็นทางแบบนี้ไปเรื่อยๆมันหนักด้วยแหละ หนึ่งสองสาม
สุดท้ายนะ อย่าหามา อย่าหาผัวแบบนี้มา เชื่อเราจะไม่ลำบาก ไปกลับบ้าน ฝนมาแล้ว
ทีมอโบถึงแล้ว ก็ตอนนี้เรามาถึง น้ำตก ทีมอโบ ถ้าเรียกไม่ผิดนะเมื่อกี้ผมมาจาก ท่าสองยางนะครับเมื่อกี้ผมมาจากท่าสองยางแล้วก็กำลังจะไปแม่สะเรียงนะก็เลยผ่านไอ้น้ำตกทีมอโบนี่แหละก็เป็นน้ำตกที่สวยงามครับอยู่ข้างถนนเลยใครผ่านไปผ่านมาก็มาล้างหน้า กันได้น้ำเย็นมากเลย น้ำตกเขาอ่ะมันจะไหลมาจากข้างบนนู้นนะจากที่ผมซูมไปอ่ะมันมาจากตรงนู้นอ่ะแล้วก็ไหลลงมาครับ แล้วก็เขาก็จะมีตาน้ำมาหนึ่งสองสามสี่ห้าสวยงามจริงๆ น้ำนี่อย่างเย็นอ่ะแต่ว่ากินได้นะพี่ก้อยกินได้เมื่อกี้กินแล้วใช้ได้เหมือนกัน น้องลงไปแล้ว น้องจะไปเอาหน่อไม้เว้ย น้องบอกว่าข้ามไปเอาหน่อไม้ที่ฝั่งพม่าครับ เพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเยอะแล้วเพราะว่าคนหาเยอะ อันนี้เราต้องนั่งเรือไปเหรอครับหรือไงฝั่งข้ามไปหาฝั่งพม่า
นั่งเรือไปครับ
นั่งเรือไปอันนี้พี่น้องกันไหมเนี่ยสองคน
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไปช่วยกันโอ้นั่งเรือไป
เพื่อเพื่อเสน่ห์
เนี่ยขายเขาเขาเอาไปทำอะไรหน่อไม้ไปขายต่ออย่างนี้เหรอ
ไปขายที่โรงงานแล้วโรงงานโซ่ครับ โลละหกบาทคือบาทเนี่ยปะ
หกบาท หกบาทน้องบอกว่าต้อง ข้ามไปฝั่งโน้นแหละฝั่งพม่าแล้วก็ไปขุดมันเยอะเนาะฝั่งฝั่งนู้นเนาะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเยอะแล้วอะเพราะมีคนไปหาเยอะ
เนาะ ใช่ไหม
ใจ
นี่เหรอ
มาดู
โอเคเส้นทางก็ประมาณนี้ได้อยู่ สิบสองกิโล โอ้ เพื่อนเพื่อนเลยเนี่ยสรรหานะเนี่ยผมอะ สายพานขาดมั่วยังไม่เข็ดแต่ว่าเราเปลี่ยนไปแล้วไม่เป็นไรเพื่อทุกคนเราทำได้นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพวกเราขอแค่เพื่อนๆดูคลิปแล้วอย่าข้ามโฆษณานะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนพวกเรานะค่าสายพานค่าสายพานหนึ่งเส้นนะครับก็ผมขอแค่นั้นแหละนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนพวกเราถึงมันจะเป็นเงินไม่มากแต่ก็ถือว่าเป็นค่าเดินทางเนาะ นี่ไงป้ายพี่ก้อยปึ๊บสามแยกไปทางไหนต่อ สำนักสงฆ์บ้านปางทองสามร้อยเมตรไปทางนี้
มาทางนี้
สำนักสงฆ์พระธาตุดูโคโก
ทาง ภูคอโกไปทางนี้อ๋อถ้าไปเบอร์ประตูไปทางนี้เราจะลองขึ้นมาท่านี้ก่อนไหมสามร้อยเมตรเอง
อ่ะ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดูพระธาตุกันครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูพระธาตุความสวยงามอลังการข้างบนว่าจะเป็นเช่นไรโหดูพื้นถนนเนี่ยมันชื้นมากเลยไอ้นี่ถึงกับขึ้นเลยนะเนี่ยขี้ตะไคร่ ทางแบบคลาสสิกมากเลยนะ ตาม
ใช่จ้ะ
เฮ้ยยาไอ้ยานั่นไง
สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามร้อยเมตร
เอ๊ะเราลองเดินเถอะ
อันตรายใช่ไหม
เอออย่าเลยจอดรถไว้นี่แหละอาหันหัวขึ้นไปทางโน้นเดี๋ยวเราดันท้ายขึ้นให้
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าหาทำ
หาหลักให้ดีเด้อนายไรเดอร์ ลื่นเลยนะปื๊ดเลยแหละ อ๋อตัวต้องมาทางนี้แหละ มา ตรงนี้ลื่นนะ นี่อันนี้หินแห้ง อันนี้ตัวเดินได้ อุ้ยตัวสีแดง
เยอะนะ
ก็ค่อนข้างนิดนึง คือควรใส่รองเท้าอ่ะอ่ะขอบอกเลยอ่ะ เพราะว่ามันจะมีแบบสัตว์อ่ะ สัตว์เราคือเราไม่รู้ว่ามัน กัดเราแล้วเราจะเจ็บปวดหรือเปล่าหรือว่า มันจะคันไหม โอเค เหล็กยังแข็งแรงขึ้นได้
ระวังระวังเดินมาเดินมา โอ้โห น่ากลัวจัง ไปแล้ว ฉันไปแล้ว ฉันกลัว โอ้ ไหนเราลองลงไปดูสิ อะไรจุดชมวิวแม่น้ำสองสี สองสีจริงหรือเปล่าเนี่ย มันน่าจะจริงแหละ เพราะว่า ฝนกำลังลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูแม่น้ำสองสีกันว่ามันจะ สวยงามขนาดไหน อันนี้ก็เป็นพื้นที่เก็บของกลางนะพี่ก้อย <laughs> มีไม้มากมายเลย
อันนี้ก็โดนยึดไปเรียบร้อยแล้วเป็นที่เก็บของกลาง
<laughs> จุดชมวิวแม่น้ำสองสี อุทยานแห่งชาติแม่เงา สองสีจริงเหรอเอ้ย
สองสีดูดิ ไม่ต้องนั่งเรือไปเลย
ขวานี่มันแดงใช่ไหม
ขวาแดง
ไอ้ซ้ายนี่คือเป็นน้ำ
อันนี้น่าจากแม่น้ำเมยไหม
ใช่ไหมพูดแล้วมันก็สวยนะ ฝั่งนี้เป็นสีกาแฟนะ
หรือเข้าไป
เป็นสีน้ำป่ามาครับ ตรงนี้ผมจะซูมให้ดูใกล้ๆเลย เฮ้ย มันงามไหมเฮ้ยใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะครับ แวะมาดูได้ เมื่อวานนี้เอาไปลุยที่แบร์มา โคลนนะครับเข้ามาอัดหม้อน้ำเต็มเลยครับ นี่เอาน้ำล้างมันออกไป ตัวเครื่องมันร้อนมันฮีท มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวไก่ย่างเขาขายปะ ขายปะอุดหนุนเขาหน่อยเนาะชาวบ้านเนาะ
มีไก่ทอดปลาทอดขายสิบบาท มีลำไยด้วย มีนวดแผนไทยด้วย
เดี๋ยวนี้มีอะไรกินบ้างดูดิ
มีปลาทอดชิ้นละสิบบาทชิ้นใหญ่มาก
อันนี้อะไรเนี่ย
ปลาทอด
ปลาอะไรวะ
ปลาสวาย
อ๋อปลาสวายเหรอครับ
อันนี้น้ำพริกกุ้ง แม่บอกว่าเพิ่งทอดเมื่อเช้า
โหนี่กว่าจะมีลูกค้าผ่านมาใน นานเหมือนกันเนาะแม่เนาะ ต้องบอกว่าหลายสิบกิโลมากเลยหาของกินนี่ไม่มีเลยนะ เจอป้ายพอดีก็เลยจอดนะ
จ้ะ
กินก่อน ออกมาจากสบเมยก็กะว่าจะเออขี่มาตามทางเนี่ยเจออะไรก็กินแต่ว่าที่ไหนได้ไม่เจออะไรเลย
ไม่มีอะไร
ก็เลยไม่มีอะไรกินนะครับพอดีแล้วก็ผ่านมาที่ร้านป้านี่แหละทางที่จะขึ้นไปท่าสองยางครับ พี่ก้อยบอกว่ามีร้านไก่ทอดนะก็เลยแวะเข้ามาซื้อลองกินดูครับ
เดี๋ยวผ่านมาจะมาแวะนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไป
ค่ะ
โอ้ป้าใจดีมากเลย
อุ้ย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้เสาวรสไปกินด้วยไปเราเดินทางต่อ เขาบอกว่าเส้นทางนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่ รถวิ่งน้อยที่สุดแล้วยังไม่สวนกับใครเลย ปลอดภัยดีรถไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าถนนเขาจะลื่นๆหน่อยครับเพราะว่าอย่างที่บอกแหละหมอกมันปกคลุมทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ความชื้นของน้ำอ่ะ มันก็ลงมาที่ถนนนะครับบางช่วงมันก็ยังเป็นเขาเรียกว่ามีมอสเนาะภาษาอันนี้คือไอ้มอสเขียวนั่นแหละไอ้ตัวที่ดูดความชื้นอ่ะ มันจะเกาะครับ มันก็ต้องระวังดีๆเพราะว่ากลัวลื่นเนาะ ยี่สิบสี่องศากับเช้านี้ ที่สดใสมากเลย เราอยู่ตำบลแม่วะหลวง ท่าสองยาง เรากำลังขึ้นเขาอย่างเดียวครับไต่อย่างเดียว
วัดพระธาตุรัตนเจดีย์ถ้ำแม่อุสุ
โอเค
น่าจะเป็นทางปูนหมดเลย
ใช่ขึ้นไปน่าจะ กิโลนึงนะ อ่ะก็มีคนขึ้นไปเยอะเลยครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างบนกันว่าจะ งามขนาดไหนนะ อ้าวชาวบ้านลงไปทางนู้นแล้วอ่ะ
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรถ้ำแม่อุสุ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงแล้วครับประมาณห้าร้อยเมตรแหละจากข้างล่างก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
หลายแล้วน่าจะเป็นร้อยขั้น
เจดีย์ข้างบนนี้ก็อยู่ทางเข้าถ้ำแม่อุสุนะครับก่อนที่จะถึงอำเภอท่าสองยางประมาณสัก สี่ห้า กิโลนะครับ อยากให้พี่ก้อยปิดคลิปให้หน่อย
เจอกันใหม่ฤดูหนาวแล้วกันนะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บถ้ำทีชอแมถ้ำแม่อุระโก
อืม
แล้วก็น้ำตกแม่เวย
เยอะเยอะแต่ว่าขอให้ฝนมันหยุดก่อน
ซึ่งซึ่ง ใช่เพราะว่าเข้าไปแล้วชาวบ้านบอกว่าอย่าเข้าเลยพี่อันตรายแล้วก็เบอร์บาตูเดี๋ยวรอบหน้าจะไปฤดูหนาวใครอยากไปก็
โอเค
มีใจพร้อมรถพังก็ตามมา
วันนี้เราก็ต้องล่ำลากันแล้วก็จบทริปทริปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับการเดินทางของพวกเรานะครับส่งกำลังใจแค่ไม่ต้องกดข้ามโฆษณานะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนการเดินทางให้พวกเรานะครับค่าน้ำมันค่ายาพารานะครับแล้วก็ค่าสายพานเมื่อวานนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าพวกเราจะเดินทางไปไหนกันบ้างนะครับก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
รถคันนั้นไม่น่าจะวิ่งได้ อ่าสุดท้ายนะอย่าหามาอย่าหาผัวแบบนี้มา เชื่อเราจะไม่ลำบาก ไปกลับบ้านฝนมาแล้ว